สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC พ่อพารวยนะครับ ออกเสียงพอพารวยเนาะ พบกันเช่นเคยครับ แนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะ พบกันวันนี้ในวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ครับ วันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ แม่อีกวันเดียว มวยไทยจะมาแล้วครับ เป็นไง อันกันนาวละเนาะเอา ก็อยู่ในคลิปของวันที่ 26 นะครับ แนวทางไทยกับออมสินก็ลองไปดูนะครับ รีบจับจองเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อันก็อันเนาะจัดไป ก่อนจะพบแนวทางครับมาสรุปแนวทางในรอบของวันอาทิตย์ที่ 27 ครับ เบิ้ลมาตามนัดหรือเปล่าหรือยังไงเนาะเฮงๆปังๆกันนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับบนมา 913 ล่างมา 90 ครับ สายรูดครับ 90 ตรงๆนะครับทำงานเลยนะครับ บนก็หลุดไปเนาะ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษนะครับ บนมา 750 นะครับ บนมา 750 ล่างมา 53 เรียบร้อยครับ สาย 5 เมื่อวานนี้ ไม่วางก็เรียบร้อย อ้าวมีเข้ามีออกเนาะมีเข้ามีหลุดเนาะ เนี่ย35ก็ไม่วางดูดิ 9 1 3 ตรงตรงรอบพิเฉพาะกิจเนาะวินสูตรวินเด่นยังได้เรื่องอยู่เอา สอนนะวิธีเด่นวิธีวินยังไงเนาะก็ชื่นชอบก็จัดเลยนะครับ ฮานอยพิเศษก็หลุดเลยนะครับทั้งบนล่างนะครับฮานอยรัฐบาลครับ บนมา 968 ล่างมา 14 ใจเจ้าไกจะกันให้ 68 กับ 14 แล้วนะครับ เปลี่ยนใจไว้เหลือเกินเป็น 18 นะครับแม่ เรียบร้อยครับ ทั้งเด่นรอบก็กระจายเลยเนาะ บอกแล้วมันจะสลับรอบกัน <laughs> สลับจริงๆนะฮะ ถ้า 70 ลงล่างนี่0ยังทำงาน 8 ยังทำงานนะโอ้ต้องขออภัยหลายๆเด้อ FC เอ้ย อ่ะ14 ก็มาถูกกันครับตรงๆเลยเนาะ14 นะครับกับ 68 ก็หลุดไป ปิดท้ายด้วยฮานอย VIP ครับแม่ เชียร์เบิ้ลมาหามเนาะแต่หามก็ให้ผิดเบิ้ลก็ให้ผิดโอ้202 ครับ แน่ เรียบร้อยครับ ชุด3ตัวให้ไม่เคยจะเข้าเลยดูดิอ่ะ เนี่ยให้820มา202เนาะอ่ะ ก็02ก็มาตัวกลับชุดกันชุดตอกตารางเนาะ20ก็เห็นก็ปังไปอีกนะสายรูด อ่ะ8สายรูดก็ปังไปสำหรับ VIP เนาะยังไงก็ ขออภัยสำหรับ รอบวันที่27เนาะ พลาดเยอะเหมือนกัน ก็มีเข้ามีหลอกมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะครับของหวย ฮานอยมันจะซ้ำๆอย่างนี้นะฮะเนาะยังไงก็ตามแต่พอดีแล้วกัน มาพบแนวทางของรอบวัน จันทร์ที่28นะครับ แนวทาง ทั้งฮานอยและลาวพัฒนานะครับ เช่นเคยครับ เลขคำนวณสูตรวางให้วินได้ครับ2ตัว3ตัวตามชื่นชอบนะครับหยิบจับได้เลย เด่นเบิ้ลก็วางให้นะครับวันจันทร์อังคารนี้สถิติจะเบิ้ลนะครับหลังตั้งแต่ต้นปีมาเนาะจันทร์อังคารเบิ้ลทุกวันเลยนะครับ วันอาทิตย์ไม่เบิ้ลเลย เด่นรอบวางเหมือนเดิมอันนี้25นะกลัวไม่ชัดเลยเขียนให้ตรงนี้25นะครับ ก็เช่นเคยครับวินได้ครับจับวิน3ตัว2ตัวได้หมดจับคู่ได้หมดนะครับตัวไหนไม่วางมาดูในนี้ได้นะฮะอย่าง25ไม่ได้วางตรงนี้ก็ให้ตรงนี้ไปแล้วเนาะ39อย่างเงี้ยก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ตัวที่ชื่นชอบตัวที่มีแนวโน้มนะครับ ติ๊กให้เน้นให้นะครับชุดกัน25ก็อยู่นี่อ่ะมาอีกละซ้ำอีกละ30อ่ะยังไงก็ลองดูนะครับตามแต่พอดี ก็หวังว่าใจเฮงจะปังเนาะเล่าสาวฝั่งโขง นะโชว์ความเก่าละให้ชุด4ตัวเลยเป็นไง1688 1568นะ0911เบิ้ลแน่นอนครับลาวพัฒนาวันจันทร์เนี่ยเบิ้ลแน่นอน นะครับ2ตัวก็วางให้อ่ะ4ชุดเหมือนเดิมแล้วก็ชุด3ตัวก็วางให้นะครับแล้วก็มีชุดกัน2ตัวเนาะ สำหรับลาวพัฒนา รอบที่แล้ว โดนน็อกไปลาวพัฒนารอบนี้แก้มือน่าจะปังอยู่นะครับตามเซนส์มันบอกนะครับ ยังไงก็รีบ ดูแนวทางแล้วก็ไปจัดการได้นะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่หุ้นรอบเช้าเนาะ ยันดาวโจนส์นี่แหละนะครับหวยรอบเช้าต่างๆก็มีมากเหลือเกินนะครับ ก็ขอให้ FC เฮงๆปังๆทุกวันเนาะคนที่เฮงที่ปังก็ รู้ว่ามีคนเฮงคนปังครับแต่ไม่ค่อยแสดงออกนะย่านยืมตังค์วะเนาะช่วงนี้ยืมตังค์กันนี่ซ้ำดามาสีแม่กันหมดเลยเนาะ <laughs> หยอกหยอกหยอก นะครับขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆเด้อครับขอบคุณนะครับกดไลค์ให้แน่ กดไลค์ให้แน่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ